คนมาอยู่ นี่คนมาอยู่ก็เป็นจั่งซี้เนาะ พุ้นน่ะ มีแต่ฮังแตนเอาโลด จั่งใดมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ ป๊าด โอ้ย โอ้ย ยังมีแม่ตัวนี้แหม โอ้ย จั่งใดมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ ป๊าด มีแต่ฮังแตน โอ้ย แสดงว่าลิงเคยขึ้นมาอยู่เลยนี่ พุ้นน่ะ ป๊าด ฮังแตนแหม ป๊าด อุ้ย แตนหลายอีหลี บ่ได้ขึ้นมาจักเทื่อ แตนลามซะแหม บ่แม่นตาม บ่แม่นแตน มข. บ่แม่นแตนเกษตร บ่แม่นแตนธรรมชาติ แตนลาม <laughs> โอ้ โอ้ย ก็สิมาอยู่คัก โอ้โห อุ้ย แม่ก็ยังบินอยู่ โอ้ย โอ้ย มีแม่อยู่ตัวนี้ไหม ตาย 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 เผิ้งพ่อแต่ เผิ้งย้านแตน โอ้ แม่มี แม่มี มีแม่ มีแม่ โอ้ แม่พี่น้องนี่ ครับ เป็นจั่งซี้เนาะ พุ้นน่ะ มาอยู่กะด้อกะเดี้ย บ่ได้สร้างได้เฮ็ดหยังดอก พุ้นน่ะ อุ้ย อุ้ย อยู่นี่ก็มี บินมึงมังมึงมัง นั่นนะ โอ้ นี่ฮังนี่ก็ยังมีแม่อยู่ อุ้ย ถอย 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 เผิ้งย้านแตน <laughs> เผิ้งย้านแตน โอ้ ตัวใดเนาะ เลขนี่เนาะ อุ้ย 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 บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเด้อ ตัวบักใหญ่หนึ่งบัด เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือเลข โอ้ย มีแต่ฮังแตนเอาพี่น้องเอ้ย ย้านอยู่ดิ เห็นว่าก็ได้ โอ้ นี่ก็ยังมีแม่ มาอยู่คักโพด เห็นว่าก็ได้ นะ เอ้ย อุ้ย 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 ป๊าด พ่อแม่เอ้ย เฮือนแตนนะครับตัวนี้แม่ บ่แม่นเฮือนเผิ้งตัวนี้ อุ้ย ฮ้างไปเนาะ ทางกำฝ่ายพี้เนาะ อันนี้ฮ้างแล้ว โอ้ หลายคักหลายแน่ พู้นน่ะ อุ้ย อยู่ตั้งแต่ทางขึ้นบันได จนมาฮอดเฮือน เฮือนก็บ่แม่นเฮือนหลังน้อยๆ เฮือนหลังบักใหญ่ มีฮอดจิงเกียม โอ้ อยู่พู้นก็มี อุ้ย มาแต่ไสมากระดอกกระเดี้ยแท้ พู้นน่ะ โอ้ นี่ยังมันหัก โอ้ย เพีย เพีย ยังบินมึงๆ อยู่ มีอยู่สู่มุมสู่แจโลด วงกบ หน้าต่าง ฝาผนัง พู้นน่ะ อู้ แตนล้วนๆ บ่มีต่อมาเกี่ยม อู้ นี่ก็ยังมีอยู่แม่อยู่ ปื้อ โอ้ย เกียบไปแล้ว พญาเผิ้งเอ้ย เกียบไปเนาะเจ้านี่ พู้นน่ะ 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ มาอยู่คักอยู่แน่แท้อีพ่อเอ้ย เวียกว่างานการมาสร้าง มาอยู่เฮือนคนปานเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงไว้แท้เนาะพ่อ เป็นจั่งใดคือมาอยู่กะดอ บ่เกรงใจบ้านเพิ่นแหน่บ่ แตนเอ้ย แตนเอ้ย เผิ้งมาหาแล้วเด้อท่าน บ่ได้มารุกราน มาซุ่ม โอ้ พุ้น แม่นบ่ได้มีสู่ห้อง มีทุกตารางเมตรเอาโลด อุ้ย โอ้ เว้อ ป้า ลอดเข้ามาหม่องหั้นพี่น้อง โอ้ย ปาด อีพ่ออีแม่ พ่อลุงแม่ป้า ตัวใดน้อ มันคือเลขแท้น้อบัดน้อ ตีใส่เลขกันนะ พู้นน่ะ อยู่เทิงพุ้นก็มี แขนอันตานอยู่พุ้นน่ะ อุ้ย อุ้ย แต่จั่งใดมันกะดอกกะเดี้ย เอ้า นี่ก็มัน นี่ก็ยังมีแม่อยู่ ปาด มาอยู่คักอยู่แน่แท้พุ้นน่ะ เอ้ย ข้อยก็ยอมหมู่เจ้าแล้ว ข้อยสิมาอยู่แบบนั้น อยู่แบบบ่เกรงใจอีหลีตัวนี้พุ้นน่ะ อยู่หลังคาพุ้นก็มี พุ้น พุ้น อุ้ย โอ้ อยู่นี่ก็ยังมีเมียอีก โอ้ย โอ้ อยู่นี่ก็มีบัด อยู่นี่ก็มี ป๊าด บ่อนฮ้างจักฮังตัวนี้แหม โอ้ อยู่นี่ก็มีบัด ตาย เอ้ย สามห้องแล้ว มีทุกหลืบทุกซอกเอาโลด เฮ้ย ต้องค่อยไปค่อยมาเด้ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เบิดลั่น เบิดแนวสิเว้า อยู่ทางนี้มีบ่น้อวะเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ ห้องที่สี่เด้อนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้องที่หกนี่ ห้องที่หก มันสิเข้าเบิ่งห้องที่หกบัดนี้ เอ้ย อุ้ย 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 มึงส่อง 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 มึง โอ้ อยู่นี่ก็มี อุ้ย บ้านแตนอีหลีตัวนี้แหม อุ้ยเนาะ มันสิเข้าไปได้บัดนี้ อุ้ย มาถ่าอยู่ประตูเลยบัดนี้ มาถ่าอยู่นี่ <laughs> ข้อยเข้ามาเบิ่งซื่อๆ ดอก บ่ได้มารังแก บ่ได้มารังควานต่อผู้ใดทั้งสิ้น อุ้ย พู้น พู้นน่ะ ค่อยไปค่อยมาเอา โอ้ย ติงแฮงก็บ่ได้พี่น้อง อุ๊ย นั่น เอาแล้ว เอาแล้ว เอาติงกูแล้ว โอ้ย เอาแล้ว ใส่แล้ว โอ้ย โอ้ย ใส่แล้ว ใส่แล้ว เล่นงานข่อยแล้ว โอ้ย ตัวเพิ่นถ่าย โอ้ย ใส่แล้ว บินหนีเสยเถอะเนาะหาง โอ้ย โอ้ย ปวด มีคันหยาบๆ บัด โอ้ย เผิ้งถืกแตนตอด โอ้ย เผิ้งถืกแตนตอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ใส่อีก ใส่ข่อยอีก นั่น ว่าแล้วตั๊ว ว่าแล้วตั๊ว โอ้ย โอ้ย เล่นกูซะแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่เพิ่น อุ้ย บ่มีพ่อ มีแต่แม่บัดนี้ แม่แตน โอ้ย โอ้ย อย่าเด้อ อย่าเด้อ โอ้ย ไปเด้อบาด อย่าเด้อ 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 ไปเด้อบาด บ่อยู่แล้ว โอ้ย โดนไปแล้ว เอ้ย มีสุหม่องสุแจวโลด โอ้ย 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 ถืกแล้ว ถืกแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ย คันหยาบๆ เลยบาดนี้ ขึ้นเหง้าขาทวนๆ โอ้ย โอ้ย ปวด นี่ทางลงมัน โอ้ย นี่ก็มี นี่พุ้นก็มี ทางลงก็มี ทางขึ้นก็มี บัดเอา โอ้ย มันก็นะ โอ้ย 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 บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว ลงก่อน ปวดแล้ว เริ่มปวดแล้ว โอ้ย